ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชม คลิปพระเครื่องนะครับทางช่อง YouTube ของพระภาสขอพิมายนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ นะครับให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ แบ่งปันนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ส่งเสริมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว <coughs> ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นองค์ที่4นะครับ ของพิมพ์ขี้ตาสามชายจีวร อะไรครับมองไม่ออก จีวรเฉียงนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายจีวรเฉียงนะครับองค์นี้นะครับเนื้อทองเหลืองครับ ทองเหลือง ทองเหลืองนะครับแก่ทองคำนะครับองค์นี้นะครับ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ สักครู่มีองค์นึงครับเป็นเนื้อ ทอง ไม่ใช่องค์นี้นะครับองค์นี้เนื้อทองเหลือง ครับองค์นี้เนื้อทองเหลืองนะครับ ขออภัยนะครับ ดูผิดนะครับ องค์นี้เป็นสามชายนะครับจีวรเฉียงนะครับองค์นี้ ครับ หากท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถาม ได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ หากเป็นการพึงพอใจนะครับ กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ลองสอบถามดูนะครับ ท่านสนใจนะครับแต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผ่านนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในทีเดียวที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับนะ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาชมนะครับ เวลาไม่น่าจะถึงนะครับเหลืออีก4องค์นะครับ <coughs> เวลาตอนนี้เหลืออยู่6นาทีนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมครับ4องค์นี้ มันจะทำรวมมันไปเลย นะครับ6นาทีครับ ก็เดี๋ยวครับหมดแล้วเวลาครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ